พี่ศักดาผ่านอะไรมาเยอะมากเลย
ครับ
วันนี้ถ้าย้อนกลับไป ตอนที่เราผ่านเส้นทางตั้งนับตั้งแต่เข้ากรุงเทพมาเนี่ยนะ
ครับครับครับ
มันมีจุดไหนไหมที่เรารู้สึกว่าจะจำไม่ลืมเลย เป็นจุดที่เราได้เรียนรู้กับชีวิตมากที่สุด เป็นจุดที่ทำให้เราต้องตั้งหลักกับชีวิตให้ดีมากที่สุด มันมีจุดไหนไหม
ก็เอาแบบว่ายังยังลืมไม่ลงนะ
อืม
ลืมไม่ลงก็คือมาเช่าบ้านอยู่ซอยลอยมา ตื่นมาปุ๊บแต่งตัวซะดีอย่างหล่อเลยนะจะออกไปทำงาน เปิดประตูปุ๊บจมน้ำเลยน้ำท่วมซอยลอยมา
<laughs> ตอนนั้นเป็นเซลล์
แถวนั้น เป็นเป็นเซลล์อยู่ครับเป็นเรื่องเป็นเซลล์ดู
ค่ะ ใส่เสื้อเชิ้ตผูกเนคไทหิ้วกระเป๋าเจมส์บอนด์
อย่างดีหิ้วกระเป๋าจมน้ำเลยครับ
<chuckles>
<laughs> ลื่นจมน้ำเลย น้ำท่วมโรงหนังเฉลิมศิลป์สมัยก่อนตรงนี้มีโรงหนังสะพานควาย แต่ยังมียังไม่มีห้างอะไรเพิ่งทุบไปนะ
อืม ค่ะ
ครับ
นั่นคือเหตุการณ์ที่จะจำไม่ลืม
เหตุเหตุการณ์จำแล้วก็ทุบตึกที่จังหวัดตัวเอง จังหวัดอุบลนะตึกสุนีตึกสุนีเจ้านี้เป็นโรงแรมสุนีเป็นตึกสูงจะเอาไมคโครหิ้วใส่เครนยกถอดไม้ถอดมือถอดให้ให้ให้ลอยตัวขึ้นไปสูงแล้วก็ไปตั้งทุบข้างบนนั้น
อืม อืม
ครับ
ค่ะ
ก็ตื่นเต้น
ค่ะ
จำก็ก็ไม่ลืมจนจากโรงพยาบาลก็มาเป็นโรงโรงแรมใหญ่โตในจังหวัดอุบล
โอ
ทำให้เขาครับ
้ฝีมือเรา
ครับ
เวลาไปไหนแล้วพี่ศักดาภูมิใจขนาดไหน ที่เวลาไปเจออย่างเงี้ยมาช่องห้าเนี่ยเคยเคยทุบตึกนี้นะ ก่อนจะสร้างเป็นตึกใหม่ ไปอุบลเจอโรงแรมขนาดใหญ่ เนี่ยเราเคยทุบก่อนที่จะสร้างเป็นโรงแรมนะ
ก็ก็
ไปทั่วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
คนรู้จักเยอะแล้วก็อีกอย่างคือเด็กที่เคยเกเรกลับบ้านปุ๊บเรากลับไปมันไม่ใช่ชื่อศักดิ์ที่เกเรเหมือนเก่า
เออ
คือตรงไหนคนเกเรนู่นนี่นั่นเขาก็มองดูว่าเออคงไม่รอดอะไรเงี้ย
อืม
พอกลับไปเดี๋ยวนี้มันแตกต่าง
ค่ะ
คือเราคือคือเราสำเร็จคนรู้จักเยอะรู้สึกว่าคนที่เคยรู้ถูกเราเขาเขาเขาให้เกียรติเราขึ้นอะไรเงี้ย
อาไปไหนคนนับหน้าถือตา
ก็รู้สึก คนก็ดูเขาเกรงใจขึ้น
อืม
ประมาณนี้ครับคือจากคนดื้อแล้วก็เรามีอะไรทุกวันนี้เขาก็ภูมิใจตัวเองครับตัวเองเพราะว่าเราไม่ได้ไปรบกวนใครเราสร้างด้วยด้วยด้วยตัวของเราเอง
อืมอืม อืม อืม
เราไม่ยอมแพ้ไงไม่ยอมแพ้เราทำทุกอย่างของเราเองทุกอย่างไง
อืม
มันถึงได้ทุกวันนี้ครับ
มาถึงจุดนี้เนี่ยอยากจะบอกคนรุ่นหลังยังไงบ้าง
ก็สู้ตอนนั้นถึงจะชนะทุกอาชีพมันก็เหนื่อยหมดแหละแต่ว่ามันต้องรักอาชีพตัวเองด้วยรักด้วยตั้งใจทำด้วย